สวย ลงมา สวย อีกหนึ่งที สวย ไหลมา สวย คูณร้อยแล้ว โอ้โห ไปถึงคูณร้อยแต่ไม่ถึงแต่ไม่ทันนะ
Sorry ass D J.
สวัสดีครับมาอยู่ที่เกมครับบอยกันเช่นเคย เขาว่าเกมนี้คูณโคตรสวยอะครับ มาเบ็ดละร้อยไปเลย รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง มาดิ มาดิ ลงสวยๆ ยังไม่สวยเท่าไหร่ ยังไง ไม่จำจำสวยงาม อีกหนึ่งที แหมเอ้ย มาหน่อยดิ เอาหน่อย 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 ยังไง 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 เออ อย่างเงี้ยมา เต็มคาราเบลแน่นอน ฟรีเกมเข้าแล้ว ก็ต้องเอาแล้วล่ะ ก็ต้องเอาแล้วล่ะ มา เริ่มที่คูณแปดนะ แต่ว่าคูณหนักชิบหายเลยเกมฟรีเกมนะเข้าต้องเทียคูณอย่างหนัก ไหล สวยดิ ไหล อือหือ คิดว่าจะไหลไปอีกหนึ่งช็อต เปิดนี้เปิดอะไรก็รอบสามพันเก้าแล้วครับน้องๆ โคตรเอาอ่ะ มาดูกันต่อ สวย ลงมา สวย อีกหนึ่งที สวย ไหลมา สวย คูณร้อยแล้ว โอ้โห ไปถึงคูณร้อยแต่ไม่ถึงแต่ไม่ทันนะหมื่นเจ็ดไปก่อนสิครับ แบบนี้ ก็มาดิครับ ยังไง เอาหน่อย เอาหน่อย โอ้โห ฟรีเกมเข้าถ้าฟรีเกมเข้านะ รู้เรื่องแน่นอน ไหลปะ ยังไม่ไหลเท่าไหร่นะ ยังไง มาสิคูณแปดอือหือ ฟรีที่สุดท้าย ขอเต็มเต็มคาราเบลเลย ฟรีเกมไม่มา ยังไง ยังไง ยังไงล่ะ ลงมาสิ โอ้โห ที่สุดท้าย สวยๆมาเลย โอ้โห แต่ก็ไม่สวยนะ โอเค เปิดนี้สองหมื่นหนึ่งก็รู้เรื่องแล้วครับน้องๆ โอเค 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 ดีฝ่า อย่างนี้ โอเค ดีฝ่า พอดีฝ่า ฝากกดไลค์กดตามผมใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม